บานที่นี่สิมาปลูกเด้บัดนี้เนาะ ยองวิธียองแล้วเรียบร้อย บานที่นี่ยายอรสิพามาปลูกเด้อค่ะบัดนี้ พามาปลูกแล้วบัดนี้ นี่คือวิธีการปลูกนะคะ เพื่อนๆ จ้า นี่คือวิธีการปลูกค่ะ เฮาก็ย้ายลงขอบๆ เห็นบ่ ย้ายลงขอบๆ มัน ย้ายลงขอบๆ ย้ายลงขอบๆ กะต่านี่ ย้ายลงขอบๆ ขอบกะต่า โอ้ย บ่เห็นซ้ำ อยู่ใกล้ ย้ายลงไปแล้ว บัดนี้เฮาก็เอาฝุ่นปุ๋ย อันนี้ปุ๋ยคอกนะจ้า เอาปุ๋ยคอกมาโห้ย โห้ย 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 โห้ยข้างๆ กะต่าที่เฮาเอาเชื้อเห็ดลงนี่ล่ะ บัดนี้เฮาก็เอาใส่อีก เอาเฟียงใส่อีก ลงจากมุมมือหนึ่งนี่ล่ะ กลางนั่นเลยเนาะ เอาเชื้อเห็ดมาโรย โรย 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 โรยอีก เชื้อเห็ดโรยนำขอบกะต่า ขอบถังเฮานี่ โรย โรย โรยไปนี่ โรยไปข้างๆ มันสิออกนำข้างๆ เวลาเห็ดออกมันก็สิแทงออกมานำข้างๆ นี่ล่ะ อันนี้เฮาก็เอาปุ๋ยคอกเฮามาโห้ย โห้ย โห้ยใส่ โรย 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 โรยใส่ไปเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายก็ได้ วิธีการปลูกเห็ดฟางเด้อจ้า วิธีการปลูกเห็ดฟาง แล้วทีนี้เฮาก็สิเอาเฟียงใส่อีก โอ้ย มันเอ้ย โรยโรยอีกคือเก่าเฮา โรยโรยไปตามมันนี่ ตามข้างๆ มัน เดี๋ยวมันสิออกอยู่ข้างๆ ก็สิออกข้างมันนี่ล่ะ เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่ง ปลูกเห็ดเฟียง เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โยโยลง ปุ๋ยคอกใส่อีก ปุ๋ยคอกมันห้อยๆ จักหน่อย เป็นการอันที่ว่าเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งอัน